นี่แค่เข้าห้องน้ำแล้วไปกดชักโครกเนี่ย เหม็นทั่วบ้านไปหมดแล้วรู้ไหม
แม่เองนะลูก แม่ขอโทษนะหอม แม่ไม่รู้ว่าจะต้องกดตรงไหนอะลูก
หอม แม่เพิ่งลงมาจากดอยน่ะ ยังไม่ชินกับบ้านเรา หอมเข้าใจแม่หน่อยนะ
ค่ะ เอ่อ ไม่เป็นไรค่ะแม่ เดี๋ยววันหลังอะถ้าแม่ไม่รู้อะไรก็ถามหนูได้นะ <laughs>
เห็นไหมคะแม่ ลูกสะใภ้แม่ ใจดีจะตาย ต่อไปอ่ะ แม่ก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะ
จ้าลูก
แม่ครับ ผมจะไปทำงานต่างจังหวัดหลายวัน เงินนี้ แม่เก็บไว้ใช้นะครับ แม่อยากกินอะไร อยากใช้อะไร แม่ก็ซื้อเต็มที่เลย ถ้าไม่พอเนี่ย ก็บอกหอมนะ หอม ยังไงก็ฝากดูแลแม่ด้วยนะ
ได้เลยค่ะพี่วางใจได้เลย เดี๋ยวฉันจะดูแลแม่เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ผมไปก่อนนะแม่
เอามา
อะไรเหรอลูก
เอามาสิ เอามาสิ นี่แกคิดว่าจะมาอยู่บ้านนี้ฟรีๆเหรอ ฉันไม่ใช่ขี้ข้าแกนะ จะมายืนซื่อบื้ออยู่ทำไม รีบไปทำกับข้าวให้ฉันกินสิ ยังไม่ไปอีก ไป เออดีดีดี ไอ้แก ไปเอาน้ำแล้วปอกผลไม้ให้ฉันด้วย
จ้ะ
เออเออเออ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไป นวดให้ฉันหน่อยดิ นวดแรงๆหน่อยดีไม่มีแรงหรือไง โอ๊ยเจ็บ นวดเบาๆหน่อยได้ไหมฉันเจ็บอ่ะ ไม่ต้องนวดแล้ว อ่ะ ซักให้สะอาดแล้วก็ซักให้เสร็จด้วยนะ ถ้าไม่เสร็จอ่ะแกไม่ต้องกินข้าว มองหน้าฉันทำไม นี่แกอยากมีเรื่องกับฉันเหรอ ฮะ ถ้าแกเอาเรื่องนี้ไปฟ้องผู้ชายแก แกเจอดีกับฉันแน่เข้าใจไหม ฮะเข้าใจไหม
แม่ แม่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
พี่ฟูคะ
หอมทำแบบนี้กับแม่พี่ได้ยังไง พี่อุตส่าห์ไว้ใจ ให้หอมดูแลแม่ แต่หอมกลับทำแบบนี้กับแม่พี่ ต่อหน้าพี่อย่างหนึ่งลับหลังแม่ก็อย่างหนึ่ง พี่รักหอมและครอบครัวของหอมเหมือนครอบครัวของพี่ แต่หอมกลับเห็นแม่พี่เป็นเหมือนขี้ข้า พี่ไม่คิดเลยว่าหอมจะเป็นคนแบบนี้ หอมออกจากบ้านนี้ไปเลยนะ
มันไม่ใช่อย่างที่พี่เห็นนะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราสองคนขาดกัน ไป
ได้
แม่ ต่อจากนี้ไป ผมจะไม่ให้ใครมาทำร้ายแม่อีก
อ้าวแม่ สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ
นี่ แม่จะมาทำไมแม่บอกผมก่อนนะครับแล้ว นี่แม่หิ้วอะไรมาเยอะแยะครับเนี่ย
ก็เอาไว้ที่บ้านแม่ก็ทำกินไม่หมด แม่ก็จะเอามาทำให้นิกทานเนี่ยลูก
แม่นี่รู้ใจผมจริงๆเลยนะครับผมนี่กำลังคิดถึงฝีมือแม่อยู่เลย
จ้ะ
ฉันซื้อกระเป๋ามาใหม่สวยไหมอ่ะฉันชอบมากเลยอ่ะ
แบม วันนี้แม่มาหาเราด้วยนะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้ะ
ขอตัวก่อนนะคะ
แม่ครับพอดีว่าผมมีธุระที่ต้องไปเคลียร์ที่บริษัทถ้าไงเดี๋ยวผมรีบกลับมานะครับ
ได้จ้ะ รีบกลับมานะ เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวไว้รอ
ได้เลยครับแม่เดี๋ยวผมจะรีบกลับมากินฝีมือแม่ให้ได้เลยนะครับ
จ้ะ อืมดี
ไปเลยนะครับ
จ้ะขับรถได้ดี
นี่แม่ เมื่อวันซืนแม่บอกจะไม่มา เมื่อวานบอกจะมา แต่วันนี้ก็มาเฉยเลยเนี่ยเหรอคะ
แบมเป็นอะไรหรือเปล่าลูก
แม่ไม่ต้องมาเฉยเฉยเลยค่ะ แม่รู้ใช่ไหมว่าวันนี้วันเกิดนิกเขาอะ
รู้สิลูก ก็แม่รู้ไงแม่ถึงได้มาทำกับข้าวให้ลูกกิน
กับข้าวอะไรกันคะแม่ คือว่าหนูกับนิกอะคุยกันว่าจะไปทานข้าวข้างนอก จะไปฟังเพลงดูหนังอะไรก็ว่ากันไปอะแต่ว่าแม่ทำมันพังหมดเลยอะ
ถ้าแม่รู้ก่อน แม่ก็คงไม่มาหรอกลูก
น่ารำคาญจริงๆเลย
ต้องให้นิกกินเยอะๆเนาะ กินเส้นวันเกิดจะได้อายุยืนยาวนะลูก
กลับมาแล้วครับแม่
มาลูกมานั่งกินข้าว
อุ้ย แม่ทำอะไรกินครับเนี่ยน่ากินจัง
นี่ไงที่นิกชอบกินวันนี้มันเกิดลูกกินเส้นนะลูกจะได้อายุยืนยาว
ถ้างั้นผมไม่รอช้าแล้วนะครับ กินเลย อืม รสชาติที่คุ้นเคย ฝีมือแม่นี่ไม่เคยตกเลยนะครับ
ลูกชิ้นลูก
ขอบคุณครับ แล้วนี่แบมไปไหนแล้วครับ
ไม่รู้สิลูก
แบม แบมมาทานข้าวได้แล้ว
ค่ะ กินกันเลยนะคะไม่หิว
นี่ คุณเป็นไรเนี่ย
นิก เราคุยกันเราไม่ใช่หรอว่าจะออกไปทานข้าวข้างนอกอะ แล้วไอ้ของพวกนี้นะคราวหน้าคราวหลังนะคะแม่ไม่ต้องหิ้วมาแล้วหิ้วมาไม่รู้จะพอค่ารถกลับหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่มีใครเขาอยากจะกินหรอกนะคะ
ผมไม่แหละกิน
คุณอยากกินคุณก็กินคนเดียวสิ อ๋อแล้วอีกอย่างนะเรื่องที่แม่จะมาที่นี่อ่ะ มันต้องขึ้นอยู่ที่ฉันนะไม่ใช่ว่าอยากจะมาก็มา
พอแล้ว พอได้แล้วแบม คุณพูดกับแม่ผมได้ไง แม่ผมก็เดินทางมาตั้งไกล เอาผักกับผลไม้มาให้ ทำกับข้าวให้พวกเรากินด้วย แม่เขามาด้วยความรักความห่วงใย เพราะวันนี้เป็นวันเกิดผม วันนี้เป็นวันเกิดผมนะแบม แล้วคุณทำอะไร ซื้อกระเป๋าใบใหม่ให้กับตัวเอง คุณเคยคิดจะซื้อของขวัญซื้อเค้กวันเกิดให้กับผมบ้างไหม แต่ผมก็ไม่เคยคาดหวังของในพวกนี้หรอกนะ เพราะผมไม่เคยอยากได้ ของขวัญที่มีค่าที่สุดสำหรับผม ที่ผมอยากได้ แล้วก็มีค่ามากที่สุด นั่นคือการได้อยู่กับแม่ วันเกิดผม การที่ผมได้กินข้าวกับแม่ ได้กอดแม่ แล้วก็ได้หอมแม่ มันคือของขวัญที่มีค่าสำหรับผมเลยนะครับ ถึงแม่ผมก็จะอายุมากแล้ว อาจจะหลงลืมไปบ้าง แต่สิ่งเดียวที่แม่ไม่เคยลืมเลย ก็คือวันเกิดของผม เพราะเป็นวันที่แม่เจ็บปวดที่สุด แต่มันก็เป็นวันที่แม่มีความสุขมากๆเหมือนกัน คุณรู้ไหม ว่าบ้านที่ผมอยู่แล้วอบอุ่นที่สุด ปลอดภัยที่สุด ก็คือในท้องของแม่นี่แหละ เพราะมันเต็มไปด้วยความรัก ความห่วงใย วันนี้เป็นวันเกิดผม ผมขอบคุณแม่มากๆนะครับ ที่แม่มาเป็นของขวัญพิเศษให้กับผม พระคุณของแม่ ผมไม่รู้จะตอบแทนยังไงครับ ผมขอบคุณแม่มากๆเลยนะครับ ที่แม่ให้กำเนิดผม เลี้ยงดูผมจนเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ วันเกิดผมทุกๆปี ผมก็อยากอยู่กับแม่แบบนี้เป็นนานๆนะครับ แม่อยู่ฉลองวันเกิดกับผมแบบนี้เป็นนานๆนะครับ ทีนี้คุณเข้าใจหรือยังล่ะ
ค่ะ
ผมว่า เรามาฉลองวันเกิดกันดีกว่าครับแม่ แม่ฉลองวันเกิดกับผมนะ แบม คุณเตรียมเค้กมาสิ
แม่คะ หนูขอโทษแม่นะคะที่หนูทำตัวไม่น่ารักใส่แม่
นี่เป็นเค้กวันเกิด ที่ผมตั้งใจจะเตรียมไว้ให้แม่นะครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับแม่
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ฮัลโหลค่ะแม่ อะไรนะคะ ค่าเทอมลูกมาแล้วเหรอคะ บิลค่าน้ำค่าไฟก็มาด้วยเหรอคะ แล้วต้องใช้ทั้งหมดเท่าไหร่เหรอคะ สองหมื่นเลยเหรอคะแม่ ได้ค่ะได้ แม่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เดี๋ยวหนูให้ ซี เค โอนเงินไปให้แม่นะคะ ค่ะแม่ คุณ คุณ
เออ อะไร
นี่คุณไม่ได้ยินที่ฉันคุยกับแม่หรือไง เราต้องเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกนะ ไหนจะค่าน้ำค่าไฟ ค่าเรียนพิเศษลูกอีกอะนี่คุณนิ่งอยู่แบบเนี้ย คุณไม่คิดจะจัดการอะไรบ้างเลยเหรอ
เออเออจัดการเองนะ
พี่สะใภ้พี่ชายของฉันสารรูปมันก็เป็นแบบเนี้ยเงินเดือนก็มีแค่เนี้ยวันๆก็เอาแต่เที่ยวแต่เตะกับเพื่อนกับฝูงกินเหล้ากินเบียร์อยู่นั่นแหละแล้วจะไปมีเงินได้ไงล่ะ
ยี่หวาน เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวอะไร เพื่อนตายเว้ย อีกอย่างให้มันรู้อะไรจริงอ่ะก็หุบปากไป
เฮ้ย พอได้แล้ว ทำไมคุณถึงพูดจาไม่ดีกับน้องอะฉันไม่เข้าใจกับคุณจริงๆอะเอาแต่พูดจาดีๆกับคนข้างนอก แต่คนในบ้านอะกลับใช้แต่อารมณ์ คุณจำได้ไหม ตอนที่คุณเดือดร้อนอะก็มีแต่คนในครอบครัวที่คอยช่วยเหลือคุณอะถ้าเพื่อนคุณดีจริงอะงั้นคุณก็โทรหาเพื่อนคุณสิ
เออโทรให้ดู ฮัลโหลแซม มึงกับกูเป็นเพื่อนรักกันใช่ไหมวะ เออ ตอนนี้กูมีปัญหาวะกูต้องการใช้เงิน จ่ายค่าเทอมให้ลูกกูอ่ะกูขอยืมมึงสองหมื่นได้ไหมวะ เออ มึงยังไม่ว่างมาแหละ เออ บอย เออไม่ใช่ว่ะ มึงพอจะมีสองหมื่นให้กูยืมไหมวะกูไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกอ่ะ คนนี้แน่ๆ ฮัลโหลครับพี่นิก พี่นิกครับพอดีผมมีเรื่องจะปรึกษาพี่อ่ะพอดีผมต้องไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกอ่ะ ผมขอยืมพี่สองหมื่นก่อนได้ไหมครับ พี่นิกพี่ อะไรวะ เออหามาเองนะ
อันนี้ นี่เป็นเงินเก็บของฉัน สองหมื่นบาท พี่เอาไปจ่ายค่าเทอมลูกเถอะ ก็รับรับไปสิ พี่ซีเค ฉันนับถือในตัวพี่จีมากๆเลยนะที่เขาอดทนอยู่กับพี่ได้นานขนาดเนี้ย ถ้าฉันมีแฟนแบบพี่อ่ะ ฉันคงไม่อยู่อดทนอยู่แบบนี้หรอก พี่เองก็เป็นผู้ชาย เป็นเสาหลักของครอบครัวได้ละ ไม่ใช่ว่ามันล่องลอยไม่เป็นโลไม่เป็นพายอยู่แบบเนี้ย พี่เองก็อายุเท่าไหร่ละ พี่ก็มีลูกให้ต้องดูแลนะ
พี่เป็นคนที่ทำให้เขาเกิดมา พี่ก็ต้องเลี้ยงดูเขาให้เป็นอย่างดีที่สุดสิ
ส่วนเพื่อนอะ พี่เองก็รู้นี่ ว่าใครดี ใครไม่ดีอะ ใครที่มันไม่ดี พี่ก็แค่ตัดออกไปจากชีวิตของพี่ เรื่องง่ายๆแค่เนี้ย พี่ทำไม่ได้หรอ เพราะสุดท้ายแล้วอะ ตอนที่พี่เจอปัญหา คนที่เขาคอยอยู่เคียงข้างพี่ ก็คือครอบครัว
หวังว่าประสบการณ์ครั้งเนี้ย จะสอนอะไรคุณได้บ้างนะ อย่าเอาแต่พูดดีกับคนอื่นและใช้อารมณ์กับคนในครอบครัว ทีหลังอะถ้าคุณจะพูดกับน้ำหวานอะคุณก็ช่วยพูดจาดีๆด้วยนะ
น้ำหวาน พี่ขอโทษนะที่เมื่อกี้ขึ้นเสียงใส่ และขอบคุณนะ สำหรับเงินก้อนนี้ ที่น้ำหวานให้พี่เพื่อมาจ่ายค่าเทอมให้ลูกพี่ เดี๋ยวพี่จะหามาคืนให้น้ำหวานนะ
ค่ะ
คุณ ผมขอโทษนะ ที่ผ่านมา ผมอาจจะเป็นผู้ชายที่ไม่ได้ดีพอ ไม่ได้ดูแลคุณกับลูกอย่างดี แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วนะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือครอบครัว แต่ต่อจากนี้ผมสัญญาว่า ผมจะเป็นคนที่ดีขึ้น จะเป็นพี่ชาย จะเป็นสามี ที่ดีกว่าเดิม